ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ได้พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมบรรยากาศ ตามท้องทุ่งนานะครับ ที่ ซื้อไว้นะครับ ก็ช่วงล่างนี้ก็ ทำนาประมาณ สองไร่นะครับ เป็น นาตรงนี้นะครับ ด้านบนขึ้นไปนะครับ ที่บนที่มองเห็นก็เป็นต้นพยุงนะครับ เป็นป่ายาง ยางพารานะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นต้นพยุงประมาณห้าสิบต้นนะครับ ท้ายที่ของเรานะครับ ก็ขุดบ่อไว้นะครับ บ่อไว้นะครับ ก็ มีการลอก อีกครั้งปีที่แล้ว เนื่องจาก เก็บน้ำได้ไม่ทันข้ามปีนะครับ หมดก่อน เราก็ขุด ลึกลงไปอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ เจาะให้ เผื่อมีน้ำเยอะนะครับ น้ำก็จะไหล ตรงนี้นะครับ เป็นช่องช่องไว้นะครับ ปลาก็จะได้มีโอกาสขึ้นมา หาอาหารข้างบนได้นะครับ ช่วงฤดูที่ฝนตกชุกนะครับ ช่วงนี้ฝนเพิ่งมานะครับ ข้าวก็ เกือบจะตายไปแล้วนะครับ เนื่องจากฝนทิ้งช่วง ตอนนี้ก็ ก็ได้ฝนมาสองครั้งนะครับ ก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ เดือนหน้าฝนตกชุกก็คงจะ มีสีสันมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงจะ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมพื้นที่การเกษตร ที่ตั้งใจไว้จะปลูกต้นไม้ให้เป็นป่าในพื้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ